ก็เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของในแพลตฟอร์ม Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมเราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม เค ที เอช กันนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือว่าได้เข้ามาทำการตามผมกันไปได้เลยอ่ะแล้วก็เราได้เข้ามากันแล้วที่ในตรงเว็บไซต์นะผมในเว็บไซต์เขาจะมีให้เราได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกสำหรับใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมที่ในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะมีให้เราได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้ผมเพื่อเป็นการสร้างไอ้บัญชีขึ้นมาเนาะหรือว่าสำหรับใครผมที่มีบัญชี Google Gmail ก็ยังสามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้นะผมสำหรับใครเนาะหรือว่าหากใครที่ได้สมัครกันไปแล้วหรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็สามารถที่ได้กดย้อนกลับมาแล้วก็มาลงชื่อใช้งานตามบัญชีที่ได้สมัครกันไปได้เลย อ่ะแล้วหน้าต่างแรกเว็บไซต์อยู่ตรงนี้ให้กดกลับมา อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะผมเราได้เข้ามาที่ในตรงเว็บไซต์ เค เอ็ม เค ที เอช กันนะผมในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลย ก็จะมีหมวดหมู่และก็บริการให้เราได้สามารถเตรียมมาเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามกันได้ หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ให้สำหรับเราที่จะมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดผมได้เข้ามาทำการกันไปแล้วอาจจะไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้หรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอที่จะมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันเนาะก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างตรงนี้ได้ผมที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะสำหรับใครที่ไม่มียอดเงินตรงด้านนี้เนาะพอได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินที่หน้าต่างตรงด้านนี้เขาได้มีหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเติมเงินกันได้ แล้วก็สามารถที่จะมาเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ผมเขาจะมีช่องทางในการเติมเงินให้เราได้เลือกกันเติมเงินกันอยู่สี่ช่องทางแบบนี้หากใครผมที่จะเติมเงินช่องทางไหนหรือว่าสะดวกช่องทางอะไรยังไงก็เข้ามาแล้วก็เลือกทำการเติมเงินกันไปได้เลยในสี่ช่องทาง หรือว่าหากใครที่เติมเงินไปแล้วหรือว่ามียอดเงินอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาในตัวส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันไปได้เลย อ่ะแล้วเราก็ได้กดกลับมากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเริ่มหมวดหมู่แล้วบริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมเราได้กดไปที่หมวดหมู่ไอ้ในแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานะผมทีนี้เราก็มาเริ่มหมวดหมู่เนาะอ่ะหมวดหมู่ของเราเป็นการเพิ่มคนดูสตรีมไลฟ์สดของในตัว Facebook เราก็เลื่อนหาดูเขาได้อยู่ตัวนี้เลยผมก็จะขอเลือกอันนี้ไปเลยแล้วกัน อ่ะแล้วพอได้เลือกกันไปได้แล้วที่หมวดหมู่แบบนี้คราวนี้เราก็เลือกบริการบริการเขาได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้ผมจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันเนาะอ่ะแล้วพอได้เลือกกันไปได้แล้วที่หมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดกลับมาที่ในตัวของไลฟ์สด Facebook ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์อ่ะได้ลิงก์ของตัวไลฟ์สด Facebook เรากลับมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวาง แล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ให้เราได้ใส่จำนวนที่เราต้องการทำการเพิ่มกันไปอ่ะเราก็ได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ให้เราได้กดสั่งซื้อกันไปได้เลย อ่าแล้วก็ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วนะครับผมในคำสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบการแจ้งบอกให้กับเราได้ดูได้เป็นแบบนี้เลยและแถมในคำสั่งซื้อก็ยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยแค่ได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงหน้านี้หรือว่าจะกดเข้ามาในส่วนหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกให้เราได้ดูยอดออเดอร์สถานะของเราเป็นแบบนี้เลยเนาะก็อย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการกันไปเดี๋ยวผมเป็นการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดของสตรีม Facebook แต่ผมขอแจ้งบอกกันว่าจำนวนที่สั่งซื้อกันไปหนึ่งร้อยสถานะเราดำเนินการอะไรแบบนี้เนาะเราก็เราได้ตามที่เขาได้แจ้งบอกกันไปก่อนได้เลยนะครับผมจะคุ้มไม่ต้องไปใจร้อน หรือหากสำหรับเผื่อใครที่ผมได้เข้ามาใช้งานตามผมไปแล้วผมหรือว่ากำลังใช้งานกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงเนาะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้นะครับผม อ่ะแล้วเขาก็ได้มีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปกันเนาะแล้วเขาจะขึ้นช่องทางกันมาเป็นแบบนี้สองช่องทางเราได้สามารถที่จะเลือกกันไปผมเพื่อทำการแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้หากเรามีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงก็เพียงแค่ได้กดทำที่ตรงนี้แล้วก็ทำการเลือกสองช่องทางในตรงด้านนี้เนาะจะช่องทางไลน์หรือช่องทางตั๋วนะผมก็เป็นการแจ้งปัญหากับแอดมินได้เหมือนกันเราสะดวกช่องทางไหนก็เลือกแล้วก็ไปทำการแจ้งกันได้เลยหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดนะผมที่ได้เข้าไปใช้งานกันไปแล้วอ่ะอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงเลยแต่รู้สึกสนใจนะผมที่อยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักเขาเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามดูอ่ะแล้วผมเราก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเรากันได้ง่ายแล้วผมแค่เราได้กดทำให้ตรงนี้ได้คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามาแล้วที่ในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะผมที่หน้าต่างด้านนี้เนาะพอเราได้เข้ามาแล้วนะผมทีนี้เราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ในส่วนด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเรา แล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์เพียงเท่านี้ง่ายก็ได้เป็นการแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักของเราให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้ว หรือว่าถ้าหากเผื่อใครได้ผมที่ได้เข้าไปใช้งานกันไปแล้วอาจจะอยากดูยอดกันมากกว่าว่าตอนนี้คนดูสตรีมไลฟ์สดของเราเขาขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงเราลองกลับมาดูย้อนกันได้แล้วหัวขึ้นมาให้กับเราหรือยังเนาะ ผมเหมือนเขากำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาแล้วให้กับเราแล้วนะผมผมลองดีหน้าจอเช็คเพื่อความชัวร์ดีกว่าเนาะ อ่ะ อ่าคราวนี้เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของในแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานะผมก็ได้ไปขึ้นมาเต็มที่ร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะอ่ะก็เพิ่มขึ้นมาจนใกล้จะเสร็จแล้วนะผมก็ขาดอีกแค่หนึ่งเองเนาะแล้ววิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันด้วยเผื่อใครที่ได้เข้ามาดูผมไปกันแล้วผมเกิดแต่อยากเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามแล้วผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการตามผมกันได้เลยวิธีขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะผมแค่ได้กดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ทำการสั่งซื้อกันไปที่ต้องการแล้วก็นั่งรอสักครู่เองเนาะเดี๋ยวยอดเขาจะขึ้นให้ทันทีหรือว่าถ้าค่อยขึ้นมาอะไรยังไงเราก็แค่รอกลับไปก่อนได้เลยเนาะหรือถ้าสำหรับใครที่รอกลับแล้วยอดก็ไม่ขึ้นสักทีหรือว่ามีปัญหาเกิดข้องอะไรยังไงก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ด้วยของในการติดต่อแอดมินที่ผมได้บอกกันไป อ่ะหรือว่ามีใครที่อยากจะใช้งานเว็บไซต์กันอีกแบบง่ายๆในตัวเว็บไซต์เขายังมีเวอร์ชันแอปพลิเคชันให้เราได้สามารถที่จะมาดาวน์โหลดเพื่อไปใช้งานกันได้ด้วยใครสนใจอยากจะใช้งานช่องทางไหนหรือว่าจะทำการอะไรยังไงก็เข้ามาดูกันได้เนาะอ่ะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วด้วยหากว่านิมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะหรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจได้จนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณครับ